จากการพัฒนาระบบต้นแบบนะคะ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วค่ะ เราจะมีการวัดและรายงานค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด และอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ โดยเรานะคะจะสามารถส่งข้อมูลแบบระบบแพทย์ทางไกลค่ะ ผ่านทาง LINE Chatbot นะคะ โดยข้อมูลที่เราได้จากอุปกรณ์เนี่ยค่ะจะถูกมารายงานเป็นกราฟนะคะ และสามารถเรียกดูข้อมูลย้อนหลังได้ค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ อุปกรณ์ที่เราได้พัฒนาขึ้นเนี่ยค่ะ ยังมีความใกล้เคียงกับอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ หรือว่าเครื่อง Pulse Oximeter OxyTrue นั่นเองค่ะ มาพูดถึงในส่วนของระบบที่เราได้ใช้ในการพัฒนานะคะ ฮาร์ดแวร์ค่ะ เรามีการใช้อุปกรณ์ LilyGo Heart Rate Programming Development Kit ค่ะ และสมาร์ทโฟนนะคะ เป็นองค์ประกอบหลักที่เราใช้ในการพัฒนาค่ะ เราจะใช้ภาษา C C++ ผ่านทางโปรแกรม Arduino IDE ค่ะ ในขณะที่ซอฟต์แวร์นะคะ เราจึงมีการใช้ Line Message API นะคะ สื่อสารไปยังบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ประมวลผล หรือว่าผู้ฟื้นตัวจากโควิด -19 นะคะ โดยรูปแบบของ Line Bot ที่เราได้พัฒนาขึ้นค่ะ เราจะใช้ภาษา Python นะคะ ผ่านทาง Google Colab ค่ะ เชื่อมกับ Line Server ในรูปแบบของ Webhook ค่ะ และก็มีการรายงานนะคะ ออกมาแบบ Real Time เลยค่ะ โดยใช้ไฟล์ JSON นะคะ แล้วก็มีการเก็บข้อมูลค่ะ ในรูปแบบของ Google Sheet ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะพีทีแป้งไม่เจอกันนานเลยนะคะเผอิญว่าสายลักอะค่ะติดโควิดมา ก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายมาสักพักแล้วค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถกลับมาออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัยอีกครั้งหรือเปล่าคะ
ค่ะ คุณสายรักหายจากโควิดมานานแค่ไหนแล้วนะคะ
ก็ประมาณ 2 เดือนได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขอสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนการออกกำลังกายนะคะ คุณสายรักมีโรคประจำตัวโรคหัวใจหรือโรคความดันโลหิตสูงไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเริ่มทดสอบสมรรถภาพก่อนการออกกำลังกายกันนะคะ เราจะให้เป็นการลุกนั่ง 1 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณสายรักเตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะคะ telemedicine นะคะที่เคยให้ไปนะคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ จะให้ลุกยืน 1 นาทีนะคะ แล้วเราจะทดสอบโดยการเอาเครื่องนะคะ Medicine นะคะหนีบที่นิ้วชี้นะคะ เราจะเริ่มวัดขณะพักก่อนค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวต่อไปนะคะ เริ่มทำการทดสอบได้เลยค่ะ 1 นาทีเริ่มเวลาค่ะ โอเค 1 นาทีของคุณสายลักษณ์นะคะ ผลออกมานะคะก็มีความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดนะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกติเลยค่ะ หากถ้ามีอาการลดเกิน 3% นะคะ จะต้องพบแพทย์หรือหยุดการออกกำลังกายนะคะ
หูยดีใจมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มวางโปรแกรมกันต่อได้เลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับพีทีแป้ง วันนี้คุณลุงก็ได้มาออกกำลังกายตามสัญญาที่ได้ตกลงไว้นะครับ จะให้คุณลุงออกกำลังกายท่าใดดีครับ
โอเคค่ะคุณลุงวันนี้ที่หนูวางไว้ให้นะคะ จะเป็นการยกลูก gym ball นะคะ 10 ครั้งง่ายๆเลยค่ะ แต่ที่สำคัญคุณลุงอย่าลืมหนีบ Telemedicine Pulse Oximeter ไว้ที่นิ้วนะคะ เราจะได้เช็ค real time กันเลยค่ะ
ครับได้ครับได้ครับ
คุณลุงคะหยุดก่อนค่ะคุณลุง heart rate คุณลุงสูงเกินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณลุงนั่งพักสัก5 นาทีก่อนนะคะ โอเคค่ะ เพราะคุณลุงมีโรคประจำตัวต้องระวังมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ นั่งพักก่อนนะ ให้ heart rate ลงก่อนค่ะ
สวัสดีครับพีทีแป้งผมเกมนะครับพอดีผมเป็นนักกีฬามาราธอนครับอยากจะมาขอคำปรึกษาเรื่องโปรแกรมฝึกซ้อมหน่อยครับพอดีเดือนหน้าผมจะมีแข่งมาราธอนครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราวางโปรแกรมคร่าวๆกันก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวจะให้เกมหนีบ Telemedicine Pulse Oximeter ไว้ที่นิ้วก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราวางโปรแกรมวันนี้ก็จะเป็นการวิ่งแบบคุมโซนนะคะเดี๋ยวเริ่มหนีบนิ้วได้เลยครับเดี๋ยวให้เพิ่มความเร็วในการวิ่งให้ถึง heart rate zone ก่อนนะ ตอนนี้ยังต่ำไปหน่อยนะคะ ปรับโซนนิดนึง
โอเคครับ ได้ครับ
โอเค คุมไว้อย่างนี้นะคะ คุมไว้อย่างนี้ยาวๆ
Telemedicine Pulse Oximeter นะคะ จะช่วยให้ประชากรไทยค่ะ สามารถเข้าถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีราคาถูกและมีประสิทธิภาพค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ผู้ใช้บริการ Telemedicine Pulse Oximeter ค่ะ จะสามารถออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านการเฝ้าระวังด้วยระบบการแพทย์แบบทางไกลค่ะ